จักเดือนแล้วนี่
สิว่าถามหยังถามเจ้าของผู้เฮ็ดมันไปหยัง
โอ้บอก
ถามจักเดือนแล้วหรือไม่
บ่ได้เป็น บ่ได้มีลูกเป็นดีซาน
ต่างคนต่างเมาไปเลย
เออ
มันไปเมียนแม่ป้าแต่ทั้งนี้กูก็นอนฟังเฉยอยู่แล้ว
เฮ็ดเหรียญซื้อดอกมันมันเขาอีหลีบ่
เออเอาวิธีล่ะ เอาล่ำให้เพิ่นฟังจากก่อนกันนะบักละตะกะแตนเขียว
แล้วมาบัดนี้ ไม่ได้เข้าพร้อมกันครับแต่หันอ่ะตั้งใจเนาะ
ไอ้ไผล่ำก่อป้ายไผล่ำก่อ บ่
นั่งซะก่อน
เอา ย่ำไหนก็สิได้ล่ำ
แล้วมาบัดนี้เพิ่นยังว่า ตกมาในสมัยนี้บ่คือปีแต่ก่อนเก่าบ่ว่าหนุ่มว่าเฒ่าไว้คำเว้าบ่ย้อนกันเอ้ย สมัยโลกจอจันประสันแข่งแสงเสงคนบ่เก่งใจกันบ่หวั่นกลัว เอ้ยกฎหมาย บ้าน แล้วรัฐบาลค่อยปกป้องอยากให้ไทยทั้งผองปองดองกันฉันน้องพี่ผู้นำเพิ่นวางดีบ่อยากมีเรื่องยง เดี๋ยวสีมุ่งมาตั้งใหม่ แต่ป่านนั้นยังตกลงกันบ่ได้ไผกะว่าไผดี วิจารณ์กันมานานปีพันทวี บ่มี อย่างเอ่ย แล้วฝูงคนฟังคอยจ้องคือทำน้องบ่เข้าทา ซอยกันแก้ปัญหาดีกว่ามา โต้แย้งทะเลงข้อก่อคดี เลี้ยวสามัคคีว่านั้นยังจำกันได้หรือเปล่าเพลงชาติของไทยเฮาเตือนทุกแรงและเศร้า ให้เฮาได้ เป็นหนึ่งเดียว เลี้ยวยามัวใจกดเลี้ยวปีนเจียวเชียงอำนาจประเทศชาติสิเลือดร้อน เฮาสิฮอนบัดเถือรุน เลี้ยวอนาคตข้างหน้าพ้นจากสิฮอนหรือสิหนาวพวกลูกหลานชาวไทยอยู่ต่อไป นอพายพุ่นเอ้ย แล้วเอาคือคำบิดาทานองค์ในหลวงได้รับสั่งไผมีเวียกอีหยังไผมีงานอันใดทำต่อไปเถิดยะคาน โอ้ยเมืองบ้าน สิหง แล้วโครงการพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงกสิเตื้องหากเปิดเรื่องภายใน พวกโลกหลานชาวไทยอยู่ต่อไป ให้โฮมเมื่อเต่า เลี้ยวราคามันราคาเข้าขายเอาตันละสองหมื่นตันละสองหมื่นไปไหน
ได้แต่ก่อนมันนั่นล่ะ
<laughs> ฮะ ได้สำไหน
แต่ละเจ็ดพันหา
อันใดๆนั่นก็ขึ้นมีขึ้นหลายอย่างนี่ อ่า ราคาสองหมื่นขึ้นเมด ราคาเขานั่นก็ขึ้น ราคายางนั่นก็ขึ้น อันใดๆนั่นก็ขึ้นแนวใดๆก็ลาบเรือเนื้อ โอ้ย คงสด เสือน แม่นทั่วกัน หนอคน ไทย เอ่ยโอ้ยละนา ละนา
อาจจะจวดเนี่ยค่ะพี่น้อง
เอาอัน
อันนี้นี่บักลาว่าจักรจันเขียวอันนั้น
ที่พอกระจำเพิ่นไปแล้วอันอีแม่ตาแหกคือพอท่านไปน้ำโมอยู่
กูถ้าเบิ่งหมอลำอยู่เนาะจู โอ้ย
เอาเบิ่งจังไหนจะมาไปพี่เบิ่งคักแท้
เดี๋ยวแต่มือเศร้าวับเศร้าวับอยู่รอหน้าผากกู เดมือเดตีนขึ้นมารอนี่ว่าฉัน
โอ้ย
เอาออกเสียง
อันนี้ก็เอิ้นออกศีลออกศีล
จังได้จังกล้าปั้นเขาเทปากจากของในมือจะมาคูรูทีคือปีนกูแท้
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
ว่าเบิ่งจากของกูว่าแม่นมัดกล้าเก่า
ฉันไม่เป็นลูกเป็นผัวข่อยก็ให้โจกตีเผาน้ำได้รุ่นนี้
ตีผู้อื่นตีคักตีเนี่ยเนาะ
แต่แต่ตีนเป็นสมพักสมผวงไปเลย
ป่า
แล้วเบิ่งจากของก่อนเอาไปขายเสี่ยงกงและน้องแป่น
นี่แหละเขาซา
จ้าหยา
ซาคักซาแนวจากบอก
เออ
นี่แหละบักเก้าเมียเขาว่า
บอกเก้าเมีย แม่นี่แหละเอาเมียไหนเขากันหนีเมียไหนเขากันหนี
เจ้าสู่เล่าบ่ได้เด้
อันก้อยเขาหลอดยาดม
เจ้าเก้าเมีย อันนั้นร้อยสิบสองผัวบ่ได้หนึ่ง
หาว่าบาปคุณสองร้อยกลัวอยู่
ดิ
อันเขาที่ไปแทงบันนี้
ไปแบบม่วนๆไปเอิ้นพี่น้องไปจัดสถานที่ไปเฮ็ดหมอง
ก็ได้เสียงคุณจะก่อนได้เป็นอย่าง
สอยดาว